เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านทุกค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 น ทุกท่านกันด้วยอยู่ผม AT clover นะผมวันนี้จะมา เอ่อสอนหาในส่วนของกระทาของพ่อมดนะครับผมนะ วิธีหากระทาของพ่อมดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะไปสอนวิธีหานะผมเดี๋ยวผมจะมารีวิว skill ให้ดูก่อนนะว่า skill มันเป็นยังไงนะผมนะแค่เดี๋ยวมาเริ่มดูรีวิว skill ก่อนนะผมนะ skill นะผมนะ เริ่มจาก skill Z นะผม skill Z skill Z นะครับผมเป็นการเรียกน้ำแข็งออกมาทิ่มศัตรูนะครับผมนะ skill X นะครับผม เออเป็นการเหมือนเป็นการปล่อยไฟสีฟ้าออกไปนะผมนะเหมือนปล่อยเวทมนต์สีฟ้าออกไปนะเดี๋ยวให้จะดูใหม่รอบนะครับ เดี๋ยวผม เหมือนการปล่อยเวทมนต์สีฟ้าออกไปประมาณนี้นะครับผมนะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูวิธีการหากันในส่วนของคาถาวิเศษนี่นะผมนะ วิธีการหาเนี่ยผมอาจจะไม่สอนหาแบบเต็มที่นะก็คือ อย่างแรกคือเราต้อง on เกมให้ครบ สามชั่วโมงครับ ทุกคนฟังไม่ผิดครับสามชั่วโมงนะครับผมนะ on ไปเลยสามชั่วโมงนะครับผมแล้วก็ ก็คือพอเรา on ครบสามชั่วโมงเนี่ย แล้วมันจะมีเอ่อเกาะลับเกิดนะครับผม ซึ่งเกาะลับอ่ะ จะเกิดหลังเกาะแมกมาคือเกาะนี้นะครับผมนะ เนี่ยครับผม พอเรา on เกมครบสามชั่วโมงจะมีเกาะลับเกิดตรงหลังเกาะแมกมานะครับผมนะ ซึ่งพอมันเกิดเนี่ย มันจะหายไปมันพอมันเกิดเนี่ย ถ้าเราไม่ไปซื้อเนี่ย มันจะหายไปในในเวลาสามสิบนาทีนะผมนะ คือถ้าสามสิบนาทีเนี่ยคือเกาะลับจะหายไปนะครับผม ซึ่ง เกาะลับเนี่ยจะมีพ่อมดนะครับผมตัวหนึ่งนะครับผมที่มันจะขายเอ่อในส่วนของกระทานะครับในราคาหนึ่งหมื่นห้าพันล้านนะครับผมนะ โอเคสำหรับคนที่แบบงงกับคำพูดของผมผมจะขึ้นโพสต์ของพี่นายไว้ให้นะครับ อ่ะขึ้น เนี่ยครับผมนะ ก็เนี่ยครับก็ดูตามนี้เลยครับผมก็คือ on เกมสามชั่วโมงปุ๊บจะมีเกาะลับอยู่เกาะแมกมาให้เราไปที่เกาะแมกมาไม่ใช่ไปที่หลังเกาะแมกมาจะมีเกาะลับอยู่ให้เราไปซื้อกระทากับพ่อมดนะครับผมในราคาหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับผมนะ นั่นแหละค่อนข้างจะแพงเลยนะ แต่ก็คุ้มกับราคาเพราะราคามันค่อนข้าง damage ค่อนข้างจะแรงนะครับนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้แหละครับ บ๊ายบายนะครับ